อันนี้มาเขาก็ ให้สแกนสั่งอาหาร ตามนี้ เมนูแรก ดักแด้ทอดนี่คนนี้ชอบ อร่อยไหม อร่อยดักแด้ทอด อันนี้อย่างที่สอง ตำขนมจีนแคบหมู เดี๋ยวเราจะมาลองชิม ตำขนมจีน แคบหมูใส่หมูยอ ใส่ปลาร้าด้วยนะ โอเค รสชาติดี หมูกรอบตึบเลย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวลองดักแด้เลย ดักแด้ เฮ้ยแต่ไม่ค่อยเค็มนะเขาใส่ช้อนมาไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วย ส้มตำ เข้ากัน คำนี้เต็มเต็ม รสชาติดี ข้าวเปล่าหนึ่งจาน ไอ้ข้าวเหนียวมาเป็นกระติบเลย อันนี้ข้าวหมูย่าง เดี๋ยวเรามาลองข้าวหมูย่าง คอหมูย่างนุ่มเลย น้ำจิ้มออกเป็นน้ำจิ้มแจ่ว รสชาติดี เบิ้ลอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนุ่มเลย เข้ากันเข้ากัน จานต่อมา เนื้อย่าง แบบมีเดียมแร เนื้อนุ่มเลย อร่อยรสชาติดี อันนี้แบบ มีมันเยอะๆจิ้ม อร่อยจัดมันอ่ะ ไปกรุบเลย ตามด้วยข้าวเหนียวนุ่มๆดีครับ โอเคอันนี้เราก็จะมากินอีกจานหนึ่งนั่นก็คือ ตำไหลบัวหอยแครง กุ้งสด มาลองกินกัน กรอบกรึบ อร่อยจัด กุ้งสดกับไหลบัว ไหลบัวกุ้งสด รสชาติดี อันเนี้ย พูดแบบนี้ว่าโคตรเผ็ดเลย มาเมนูต่อไปน้ำแซ่บ กระดูกอ่อน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน กินน้ำกัน เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด มีกระดูกอ่อนด้วยนี่กระดูกอ่อนเลยนะไปกินกระดูกอ่อนก่อนดีกว่า หมูก็นุ่มเลย ตามด้วยน้ำซุป รวมๆแล้วดี เมนูต่อไปก็คือนี่ ไก่ทอดมาเป็นกระทะเลย ไม่ได้กรอบอย่างเดียวร้อนด้วย ร้อนจัด แต่กรอบดี อร่อยหรือเปล่าไม่รู้รู้ว่าเลี่ยม ก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับ ส้มตำซาดิสสาขาพัทยา บอกได้ว่ารสชาติโอเคนะ อยู่แถวเมืองพัทยาหรือหาที่กินส้มตำอร่อยๆก็ ส้มตำซาดิส สาขา3แวะมากินได้เลย ที่สั่งเยอะมากเลยราคาก็ย่อมเยาไม่แพงมาก ถือว่าสมเหตุสมผล โอเคเดี๋ยวเรา ไปเที่ยวกันต่อ แล้วก็เดินทางมาถึงที่พักแล้ว ชื่อโรงแรมจอมเทียน ลองสเตย์ คืนละ750 บาท รวมอาหารเช้า มีสระว่ายน้ำให้เล่น โอเค นี่เราก็เดินทางมาถึงห้อง312แล้ว เปิดมารู้สึกมี กลิ่นมวลสารอะไรบางอย่าง ก็สมกับราคา700รวมอาหารเช้า นี้เราก็อยู่ชั้น4จะเดินมาเล่นน้ำ โรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำกันนะอยู่ชั้น4สระว่ายน้ำใหญ่ไหม อ่ะเล่นน้ำกัน นี่ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางออกไปหาอะไรกิน ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านแล้วหนุมานบุฟเฟ่ทะเลเผา อันนี้ก็รวมน้ำแล้ว รวมน้ำ soft drink อันนี้ก็จะมีกุ้งนะมีกุ้งมีปูแบบสดๆเลยให้เราตักกิน โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรกินมั่ง อันนี้เป็นของหวานนะ อ๋อสลัดแล้วก็ผลไม้อันนี้ของหวาน น้ำแข็ง ไอติมมียี่ห้อนี้หมูเต๊ะ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นหมูเป็นพวกเบคอน โอเคของทะเลเยอะอยู่นะมีหอยหลอดหอยเชลล์ แล้วก็พวกหอยต่างๆปู หอยนางรมก็มี หอยกาบ ปลาหมึกกุ้งอันนี้กุ้งแบบเป็นๆคีบได้เลย แกงเขียวหวานอันนี้แกงเขียวหวานไก่ อ๋อฮะ อันนี้ต้มยำกุ้ง ด้วยกุ้งตัวใหญ่อยู่นะ ส้มตำยำหมูยอ กุ้งดองแซลมอนดองมีไก่ปีกไก่ทอดเฟรนช์ฟราย ปูผัดพริกไทยดำก็มีเว้ย หมูทอดผงกะหรี่ก็มี นี่ก็ได้มาแล้วแซลมอนดองกับ กุ้งดอง อันนี้ก็เป็นติ่มซำ อ๋ออันนี้ก็มีสปาเกตตี้ให้กินด้วย อันนี้ข้าวผัด อ๋ออันนี้ข้าวสวย โอเคนี่เราก็ได้หอยนางรมสดมาแล้ว ตัวใหญ่มากไม่แน่ใจว่าเราจะต้องปิ้งมันไหมหรือว่า สามารถกินสดได้เลย เราก็ได้เตาแล้วมีเตา หมูย่าง แล้วก็ เตา สำหรับปิ้ง ทะเลแซลมอนก็พร้อมให้กินหอยก็พร้อมให้กิน แนะนำเลยเนี่ย หนุมานบุฟเฟ่บอกเลยว่า คุ้มค่ามาก กุ้งหอยตัวใหญ่มาก โอเคอันนี้เราได้ แซลมอนซาชิมิมาแล้ว ก็ต้องเอาจานมาให้เขาหั่น เชฟก็จะหั่นให้เรา กินมาแล้วค่อยมาเอาใหม่ เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติเป็นไง ซาชิมิ ซาชิมิ ปลาสดเลยอร่อยว่ายหอยมันต้องย่างว่ะ โอเคอันนี้ก็จะมาลองแซลมอน ดอง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ้ย โอเครสชาติดี เดี๋ยวมาลองอีกอันหนึ่ง เป็นกุ้งดองแล้วกัน ตัวสีแดงอ่ะจะเค็ม ตัวนี้จะเปรี้ยว โอเคเดี๋ยวเรามาลองกิน หอยนางรมดิบ ตัวเบ้อเริ่มเลย ไอ้ หอยนางรมมาแล้วสด จิ้มแบบเต็มๆ สดเนาะ สดเลย ไม่มีคาวเลย วันนี้ก็ไปเอาหอยหวานมาเพิ่มกับกุ้งเอามาเผา อันนี้ กุ้งนึ่ง กินได้เลยโดยที่เราไม่ต้องย่างเอง ดูดิตัวก็โคตรใหญ่อะ อันนี้คือเขานึ่งมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะแกะกิน อันนี้กุ้งก็ มีตะไคร้ มาให้หั่นแหวหลังเมื่อกี้แหวหลังออกแล้ว แกะกุ้งเป็นกุ้งนึ่งออกมาได้แล้วเราก็จะจิ้ม กุ้งหนึ่งดี โอเคนี่เราก็จะมาลองหมูย่างมั่ง นี่อันนี้จะเป็น ตับ อร่อย อันนี้เป็น หมูสามชั้น จิ้มอันนี้เลย บอกเลยว่าน้ำจิ้มตัวนี้อร่อยจัด มีปูนี้นึ่งมาแล้ว มีมันอยู่โอ เคเดี๋ยวเรามาลองกินปูกัน ปูดี รสชาติดีเลย เมนูถัดมา บัวผงกะหรี่ บัวผงกะหรี่ก็รสชาติดี มาลองกันต่อ หมึกย่าง ทั้งตัว กรุบๆเลย ลุยกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งเผา ตัวนี้แบบ ฉ่ำๆเลย กุ้งเผาข้นหนึบเลย มันเยิ้มๆ อร่อยจัด โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองหอยหวานกัน หอยหวานหนึบเลย มาลองหอยเชลล์กัน หนึบเลยอ่ะ โอเคอันนี้เราก็มาลอง ไข่ปู อร่อยเลย ก็ อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับ หนุมาน บุฟเฟ่ต์บอกเลยว่าอร่อยใครอยู่พัทยาอยู่ในแถวจอมเทียนก็แวะมากินกันได้หลังจากนี้ผมก็จะกลับ ไปนอนที่โรงแรมแล้วเจอกันพรุ่งนี้ ก็สวัสดีตอนเช้าตรู่นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่พัทยา เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ เดินทางไปกินข้าวเช้าที่โรงแรมกัน ก็จะมีแตงโม น้ำดื่ม น้ำส้ม นมสด น้ำร้อนกาแฟ แล้วก็ขนมปัง นี้เราก็ได้อาหารมาแล้วเป็นอาหารเช้า เบคอนไส้กรอก ไข่ดาวแล้วก็สลัดผัก ส่วนอีกจานหนึ่งเป็น ข้าวผัดหมู อร่อยอยู่ ข้าวผัด โอเคอยู่นะ ก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับมื้อเช้า หลังจากนี้เราจะไปกันที่ไหนก็รับชมต่อกันได้